สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายข้อวัตรนะครับ ในตอนเช้าก็จะมากวาดถูหอฉันนะครับ เป็นหอฉัน กวาดถูนะครับ ทำความสะอาดนะครับ ปูเสื่อ จัดบาตรที่จะเตรียมไว้ไปพระอาจารย์ท่านได้จะไปบิณฑบาตนะครับ เราก็ต้องทำการกลิ้งบาตรนะครับ ก็คือเอาน้ำใส่แล้วก็กลิ้งเหมือนกับล้างบาตรนะครับ ล้างบาตรแต่ว่าใช้วิธีกลิ้งนะครับ เอาน้ำใส่แล้วก็กลิ้งบาตรนะครับ กลิ้ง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 ให้ทั่วนะครับ เพื่อที่จะให้ฝุ่นหรืออะไรที่ไม่สะอาดนะครับ ล้างฝุ่นออกนะครับ แล้วก็มาเทที่กระโถนนะครับ แล้วก็จะเตรียมอาสนะ ผ้าปูอาสนะนะครับ ก็เตรียมผ้าปูตัก เตรียมผ้าเตรียมช้อน เตรียมถ้วยนะครับ ไว้แบบนี้นะครับ นี่คือกิจวัตรยามเช้านะครับ วิธีกลิ้งก็ใช้วิธีอุ้มบาตรนะครับ แล้วก็วนเหมือนกับกลิ้งทำให้น้ำวนวนวนล้างบาตรนะครับ นำวิธีข้อวัตรในยามเช้ามาแบ่งปันนะครับ วิธีกลิ้งบาตรนะครับ เอาน้ำใส่ตรงนี้เนาะ ในบาตรนะครับ แล้วเราก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งครับ วนวนวนนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำนะครับ ให้รอบขอบบาตรนะครับ แต่พยายามอย่าให้น้ำหกนะครับ เหมือนน้ำกลิ้งบนใบบัวนะครับ ก็เป็นวิธีเป็นข้อวัตรนะครับ ที่ลูกศิษย์ทำให้พระอาจารย์นะครับ เป็นข้อวัตร หรือว่าก่อนที่จะไปบิณฑบาตนะครับ ต้องทำพิธีนี้นะครับ ก็นำวิธีนะครับ มาแบ่งปันนะครับ เดี๋ยวจะก็คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ